มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะฮันเซนเคลื่อนไหวร่างกายของเขาพร้อมกับเรียกปีกมังกรออกมา เขาอุ้มเป่าเอ๋อแล้วหลบหลีกกรงล้อน้ำสีดำของราชาไนท์ริเวอร์ ราชาไนท์ริเวอร์ดูบ้าคลั่งเขาคำรามออกมา ให้ข้าส่งพวกเจ้าไปลงนรกก่อน มีดกรงล้อจันทราคู่ไม่ได้ลดละและฟันต่อไปข้างหน้า มันสร้างกรงล้อน้ำสีดำที่ส่งตรงเข้าไปหาจีชิงและคนอื่นๆ ข้ากลัวว่าเจ้าจะต้องผิดหวังแล้ว ฮันเซนมองอย่างเย้ยยัน ปัง โล่สีทองปรากฏขึ้นรอบหานเหยียน มันคือวิญญาณอสูรใบเสมาราชาแมลงปีศาจดวงที่ 4 มันไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของราชาไนท์ริเวอร์ก่อนหน้านี้ กรงล้อน้ำสีดำหลายอันพุ่งเข้าชนใบเสมาสีทองและหมุนวนด้วยความหวังที่จะตัดผ่านมันเข้าไปข้างใน แต่ไม่ว่าพวกมันจะพยายามสักแค่ไหน มันก็ไม่สามารถตัดผ่านผิวของใบเสมาราชาแมลงปีศาจสีทองได้ บัดซบ นี่เจ้ายังมีสมบัตินี่อีกเหรอเนี่ย ราชาไนท์ริเวอร์รู้สึกโกรธ นอกจากนั้นเขาก็ยังรู้สึกสิ้นหวังและเศร้าใจ เขาทำทุกอย่างเพื่อจะฆ่าฮันเซน แต่ความพยายามทั้งหมดของเขาล้มเหลว เขาทำไม่ได้แม้แต่จะแตะต้องเส้นผมของฮันเซน ถ้าไม่มีรูปปั้น Ancient Warrior ช่วยเหลือ พลังของเขาก็ไม่เพียงพอที่จะทำลายใบเสมาราชาแมลงปีศาจ แผนของเขาล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครคาดคิดว่าฮันเซนจะมีสมบัตินั่นอยู่ถึง 4 อัน และไม่มีใครคาดคิดว่าโล่สามสีจะป้องกันการโจมตีระดับเทพเจ้าได้ แต่ราชาไนท์ริเวอร์เชื่อว่าตนเองยังมีความหวังอยู่ นั่นเป็นเพราะเขาเห็นฮันเซนกำลังตรงเข้ามาหาเขา ฮันเซนไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ภายในการป้องกันของใบเสมาราชาแมลงปีศาจ ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะมีสมบัติโล่ป้องกันอันที่ 5 อยู่ ราชาไนท์ริเวอร์ดูน่าเกลียดน่ากลัวขณะที่เขาคำรามออกมา ร่างกายของเขาก็ระเบิดด้วยพลัง น้ำสีดำเริ่มพุ่งออกมาจากทุกทิศทาง มีดกงล้อจันทราในมือของเขาปล่อยกงล้อน้ำสีดำเข้าใส่ฮันเซน ฮันเซนกระพือปีกมังกรและ teleport ผ่านกงล้อน้ำสีดำตรงเข้าไปหาราชาไนท์ริเวอร์ ราชาไนท์ริเวอร์กวัดแกว่งมีดอย่างรวดเร็ว กงล้อน้ำสีดำปรากฏขึ้นทุกหนทุกแห่ง พวกมันตรงเข้าไปหาฮันเซนด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะตัดเขาให้เป็นชิ้นๆ ฮันเซนใช้ออร่าศาสตร์ตงเซียนและวิญญาณอสูรผีเสื้อเนตรม่วง หลังจากนั้นเขาก็ teleport อีกครั้ง ความเร็วและพลังของเขาไม่สามารถเทียบชั้นกับของราชาไนท์ริเวอร์ได้ แน่นอนว่าการจะหลบหลีกการโจมตีของราชาไนท์ริเวอร์เป็นเรื่องยากมากๆ เขาต้องพึ่งพาศาสตร์ตงเซียนและใช้ความสามารถในการ teleport เพื่อหลบหลีกกงล้อน้ำสีดำแต่ละอัน แต่การทำแบบนั้นก็ทำให้ฮันเซนเข้าใกล้กับราชาไนท์ริเวอร์ขึ้นเรื่อยๆ 10,000 เมตร 5,000 เมตร 3,000 เมตร 2,000 เมตร 1,000 เมตร การโจมตีที่บ้าคลั่งของราชาไนท์ริเวอร์ไม่สามารถหยุดฮันเซนจากการขยับเข้ามาใกล้ทีละนิดทีละนิดได้ ในที่สุดเมื่อฮันเซนอยู่ห่างจากราชาไนท์ริเวอร์ได้เพียงแค่ 500 เมตร ฮันเซนก็คำรามออกมา เขาใช้มีดเขี้ยวผีสิงฟันมีดลมปราณออกไปใส่ราชาไนท์ริเวอร์ เจ้าจะดูถูกพลังของคนที่เป็นระดับราชันเกินไปละ ราชาไนท์ริเวอร์โกรธจากการยั่วยุของฮันเซน มีดกงล้อจันทราถูกฟันเข้าไปหาฮันเซนด้วยกงล้อน้ำสีดำที่หมุนวนอย่างบ้าคลั่ง ราชาไนท์ริเวอร์ไม่คิดว่าฮันเซนคือคู่ต่อสู้ที่ทัดเทียมกับเขา ถ้าไม่มีโล่ป้องกันที่ทรงพลังนั้นอยู่ฮันเซนก็ไม่ต่างไปจากมดตัวน้อยตัวหนึ่งสำหรับเขา ตอนนี้มดตัวนั้นอยากจะท้าทายเขา มันทำให้ราชาไนท์ริเวอร์โกรธ แต่มันก็มอบความหวังให้กับเขา เขาไม่สามารถปกปิดความจริงที่ว่าเขามาที่นี่เพื่อฆ่าฮันเซนได้อีกแล้ว และถึงเขาจะฆ่าฮันเซนได้ เพื่อนร่วมทีมของฮันเซนก็จะไปปล่อยข่าวเรื่องที่เขาทำอยู่ดี แต่ถ้าเขาฆ่าฮันเซนและนำสิ่งที่เอ็ดเวิร์ดต้องการกลับไปได้แล้วก็ ราชาไนท์ริเวอร์ก็ยังพอจะต่อรองกับเอ็ดเวิร์ดและราชาอัศวินไอซ์บลูได้ เอ็ดเวิร์ดยินดีที่จะเสียสละรูปปั้น Ancient God เพื่อให้ได้สิ่งของสิ่งนั้นมา ดังนั้นสิ่งของสิ่งนั้นต้องเป็นบางสิ่งที่มีค่ามากพอที่จะทำให้เขารอดชีวิตไปได้ ขณะที่มีดลมปราณของฮันเซนพุ่งไปปะทะกับกรงล้อน้ำสีดำ ฮันเซนก็เก็บมีดของเขาไปและ teleport อีกครั้ง ครั้งนี้ฮันเซนไปปรากฏตัวที่ด้านหลังของราชาไนท์ริเวอร์ หล่นหาที่ตาย ราชาไนท์ริเวอร์รู้ว่าฮันเซนจะปรากฏตัวตรงไหน และในจังหวะที่ฮันเซนปรากฏตัวออกมา ราชาไนท์ริเวอร์ก็ใช้มีดกรงล้อจันทราฟันกลับหลังไป มันใกล้เกินไป ราชาไนท์ริเวอร์คิด เขาไม่เชื่อว่าฮันเซนจะ teleport หนีได้ทันระยะแค่นี้ ในตอนที่เขาฟันออกไปราชาไนท์ริเวอร์ก็หันไปด้านหลังและเห็นฮันเซนอยู่ตรงนั้น เขาเพิ่งจะเสร็จจากการ teleport ดังนั้นมันสายเกินไปแล้วที่เขาจะหลบกรงล้อน้ำสีดำ ตายซะ ราชาไนท์ริเวอร์คำรามอย่างกับคนบ้า เป่าเอ๋อฮันเซนไม่เคลื่อนไหว ร่างกายสีแดงของเขาลอยตัวอยู่ในอากาศ และเขาก็ไม่คิดจะหลบการโจมตีของราชาไนท์ริเวอร์ เขาแค่เรียกชื่อของเป่าเอ๋อ เป่าเอ๋อกำลังนั่งอยู่บนไหล่ของฮันเซน และเธอกำลังถือ jade drum สีขาวอยู่ในมือ มือน้อยๆของเธอตีลงไปที่ jade drum ราชาไนท์ริเวอร์รู้ว่านั่นคือ jade drum จากดาว jade drum และมันก็ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป เขาใช้พลังทั้งหมดไปกับการโจมตี เขาไม่เหลือพลังเอาไว้ที่จะป้องกันพลังเสียงของ jade drum แต่ราชาไนท์ริเวอร์ไม่คิดว่า jade drum ตัวหนึ่งจะทำอะไรเขาได้มาก เพราะมันเป็นเพียงแค่ระดับดยุคเท่านั้น มันยากที่จะหา jade drum ตัวที่เป็นระดับราชันได้ ด้วยร่างกายระดับราชันเขาก็ควรจะทนต่อเสียงของ jade drum ได้ ในขณะที่ราชาไนท์ริเวอร์กำลังคิดอย่างนั้น เขาก็เห็นมือของเป่าเอ๋อตีลงไปบนผิวของ jade drum แต่ jade drum ตัวนี้ดูแตกต่างไปจากที่เขาเคยเห็น jade drum ตัวนี้มีแมงป่องสีแดงอยู่บนผิวของมัน แต่ก่อนที่ราชาไนท์ริเวอร์จะคิดอะไรได้อีก เสียงก็ดังกระหึ่มขึ้นภายในหัวของเขา ราชาไนท์ริเวอร์รู้สึกราวกับว่าหัวของเขาถูกเจาะด้วยแท่งเหล็ก เขารู้สึกราวกับว่าหัวของเขาว่างเปล่า เขาไม่สามารถคิดอะไรได้หลังจากที่ฟังเสียงนั้น เขายกมือขึ้นและกุมหัวของตนเองขณะที่กรีดร้องออกมา และในขณะเดียวกันกรงล้อน้ำสีดำที่กำลังจะมาถึงตัวฮันเซนก็สลายไป ในระยะใกล้แบบนั้นยอดฝีมือระดับราชันไม่มีทางจะทนต่อพลังเสียงของ Blood Scorpion Jade Drum ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่ได้ใช้การป้องกันอะไรเลย ฮันเซนรู้ในเรื่องนี้เพราะเขาได้ทดสอบมันบนดาว jade drum ราชาไนท์ริเวอร์ ความแค้นของพวกเราควรจะจบลงที่นี่จริงๆ นั่นแหละ ฮันเซนใช้มีดเขี้ยวผีสิงฟันเข้าไปที่ราชาไนท์ริเวอร์ซึ่งกำลังกรีดร้องขณะที่กุมหัวของตนเอง ราชาไนท์ริเวอร์ต้องการจะฆ่าฮันเซนและฮันเซนก็ต้องการจะฆ่าราชาไนท์ริเวอร์ มีดลมปราณที่น่ากลัวฟันเข้าไปที่ลำคอของราชาไนท์ริเวอร์ แต่มันก็ทำได้แค่ทิ้งรอยมีดบางๆเอาไว้เท่านั้น มีเลือดไหลออกมาแต่การจะตัดคอจนขาดเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ ร่างกายระดับราชันเป็นอะไรที่แข็งแกร่งกว่ามาคริสมาก การฟันของฮันเซนไม่สามารถตัดคอของราชาไนท์ริเวอร์ให้ขาดได้ มันทำได้แค่สร้างรอยแผลตื้นๆเท่านั้น และความเจ็บปวดก็ทำให้ราชาไนท์ริเวอร์พอจะได้สติกลับมา แต่ก่อนที่หัวของราชาไนท์ริเวอร์จะกลับมาทำงานอีกครั้งก็มีเสียงตีดังขึ้นมาอีก มันก็ทำให้หัวของราชาไนท์ริเวอร์รู้สึกปวดอีกครั้ง มันเหมือนกับว่ามีใครบางคนใช้ค้อนทุบหัวของเขา แต่หลังจากนั้นก็ขุดเอาสมองของเขาออกมา ราชาไนท์ริเวอร์กรีดร้องอย่างเจ็บปวด เป่าเอ๋อเอามืออีกข้างตีลงบนบัตรสกอร์เปียนเจดดำ และเธอไม่ได้หยุดแค่นั้น เธอสลับมือไปมาเพื่อตีลงบนเจดดำอย่างต่อเนื่อง ราชาไนท์ริเวอร์ไม่ควรอยู่ใกล้กับฮันเซนขนาดนี้ ถ้าระยะห่างระหว่างพวกเขามากกว่านี้ การโจมตีของบัตรสกอร์เปียนเจดดำก็คงจะไม่ร้ายแรงขนาดนี้ แถมราชาไนท์ริเวอร์ยังพยายามโจมตีฮันเซนโดยที่ไม่ได้เก็บพลังส่วนหนึ่งเอาไว้ป้องกันตนเอง นั่นทำให้ร่างกายระดับราชันของเขาไม่สามารถทนต่อพลังเสียงที่บัตรสกอร์เปียนเจดดำปล่อยออกมาได้ พลังของเจดดำเป็นเหมือนกับแท่งเหล็กในหางแมงป่องที่ทิ่มตรงเข้าไปในสมองของราชาไนท์ริเวอร์ การคิดกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันที เขารู้สึกราวกับว่าหัวกำลังจะระเบิด การรวบรวมสมาธิเพื่อจะเคลื่อนไหวร่างกายนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ มือของเป่าเอ๋อตีลงไปที่เจดดำอย่างต่อเนื่องเป็นท่วงทำนองที่เรียบง่าย ตึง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 ทุกท่วงทำนองรู้สึกราวกับเข็มเล่มหนึ่งที่ทิ่มเข้าไปในกระโหลกของราชาไนท์ริเวอร์ เขากุมหัวของตนเองและส่งเสียงกรีดร้องออกมา เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายของตนเองได้ในขณะที่ร่วงลงไป เสียงของเจดดำดังก้องไปทั่วท้องฟ้า แต่พลังเสียงของมันไม่สามารถทำลายหานเหยียนและคนอื่นๆที่อยู่ภายใต้โล่ป้องกันได้ ฮันเซนเคลื่อนไหวตามทำนองของเจดดำเพื่อฟันใส่ราชาไนท์ริเวอร์ พลังเสียงของเจดดำนั้นไม่ได้ส่งผลต่อเขา เลือดของฮันเซนที่มีพลังของวิชาโลหิตชีพจรได้ฝังลึกเข้าไปในบัตรสกอร์เปียนเจดดำ ถึงแม้เขาจะยังควบคุมมันไม่ได้ แต่เลือดบางส่วนของเขาได้รวมเข้ากับแมงป่องโลหิตที่อยู่ภายใน แมงป่องโลหิตเชื่อว่าฮันเซนเป็นส่วนหนึ่งของมัน ดังนั้นมันจึงไม่ได้ทำร้ายอะไรเขา ฮันเซนกวัดแกว่งมีดของเขาราวกับปีศาจที่ต้องการจะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง เขายืนอยู่ตรงหน้าของราชาไนท์ริเวอร์และฟันใส่คอของอีกฝ่ายซ้ำๆอย่างบ้าคลั่ง แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของราชาไนท์ริเวอร์ เสียงเจดดำจะดังขึ้นมาเรื่อยๆตราบใดที่มันยังคงถูกตี ราชาไนท์ริเวอร์ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ เขาทำได้แต่กุมหัวของตนเองและกรีดร้องออกมา ฮันเซนฟันไปที่จุดเดิมซ้ำๆและสร้างรอยแผลที่ลึกกว่าเดิมทีละนิดทีละนิด มีดลมปราณสีม่วงของเขาน่ากลัวยิ่งกว่าที่เคย ถ้าการฟันครั้งหนึ่งไม่ได้ผล อย่างนั้นแล้วการฟัน100ครั้งก็คงจะได้ผล แต่ถ้า100ครั้งยังคงไม่ได้ผล เขาก็แค่ต้องฟันไป 1,000 ครั้ง มันไม่สำคัญว่าร่างกายของราชาไนท์ริเวอร์จะแข็งแกร่งสักแค่ไหน เพราะยังไงเขาก็มีขีดจำกัดอยู่ ราชาไนท์ริเวอร์ไม่สามารถทนต่อการฟันของฮันเซนได้ไปตลอดกาล มาควิสทั่วๆไปไม่สามารถแม้แต่จะสะกิดผิวของราชันคนหนึ่งได้ แต่มีดลมปราณของฮันเซนทรงพลังอย่างมาก แม้แต่ดยุคทั่วไปก็ไม่สามารถเทียบชั้นกับพวกเขาได้ พลังเขี้ยวยังคงมีความสามารถในการฉีกบาดแผลของศัตรู ขณะที่เขาฟันไปที่คอของราชาไนท์ริเวอร์ซ้ำๆ ฮันเซนก็ปล่อยให้พลังเขี้ยวสะสมมากขึ้น สีม่วงที่บาดแผลของราชาไนท์ริเวอร์เริ่มเข้มขึ้น ในขณะที่พลังในการฉีกบาดแผลของมันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ไปเวยยังคงยืนอยู่ภายในใบเสมา เธอมองฮันเซนที่กำลังพยายามตัดคอของราชาไนท์ริเวอร์อย่างบ้าคลั่ง ภาพที่เห็นทำให้เธอพูดอะไรไม่ออก ฮันเซนทำให้เธอประหลาดใจครั้งแล้วครั้งเล่า เขาพิสูจน์ตนเองว่ามีทั้งความมั่นใจและการตัดสินใจที่เฉียบแหลม เขามีโล่ป้องกันที่สามารถทนการโจมตีของศัตรูระดับเทพเจ้าได้ นอกจากนั้นเขายังมีเจดดำที่สามารถทำให้ยอดฝีมือระดับราชันตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ ทุกอย่างที่ฮันเซนมีทำให้องค์หญิงของ Extreme King รู้สึกอิจฉา ถ้าไปเว่ยต้องการอาวุธระดับราชันหรือเทพเจ้า เธอสามารถหาพวกมันได้อย่างไม่ยากอะไร แต่การมีอาวุธแบบนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรมาก เพราะยังไงเธอก็ยังเป็นแค่มาคริสคนหนึ่ง เธอไม่สามารถใช้พลังเต็มที่ของอาวุธระดับเทพเจ้าได้ แต่ทว่าโล่ป้องกันสามสีของฮันเซนสามารถใช้ได้โดยมาคริสคนหนึ่ง และมันก็สามารถป้องกันการโจมตีระดับเทพเจ้าได้ มันยากที่จะจินตนาการได้ว่านั่นเป็นสมบัติแบบไหนกันแน่ ไปเว่ยยังจดจำเจดดำได้อีกด้วย แต่ถึงเธอจะมีเจดดำระดับราชันอยู่ในมือ เธอก็ไม่สามารถตีมันได้เหมือนอย่างที่เป่าเอ๋อทำ เธอไม่สามารถสร้างพลังเสียงที่ทำให้คู่ต่อสู้ระดับราชันหมดสภาพแบบนั้นได้ ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นคือคนที่ใช้เจดดำเพื่อปลดปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังออกมา เป็นเพียงแค่เด็กคนหนึ่ง เธอดูไม่ต่างไปจากเด็กอายุ5 ขวบ ฮันเซนฟันต่อไปและในที่สุดคอของราชาไนท์ริเวอร์ก็ถูกตัดจนเปิดออกทำให้มีเลือดไหลออกมา และแม้แต่กระดูกก็เป็นรอยจากการฟันของเขา ฮันเซนฟันใส่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด พลังเขี้ยวฝังเข้าไปภายในกระดูกและกำลังฉีกมัน ตอนนี้รอยมีดปกคลุมทั่วกระดูก ฮันเซนฟันใส่อีกครั้งและมีดเขี้ยวผีสิงก็ตัดกระดูกคอเปิดออก ทำให้หัวของราชาไนท์ริเวอร์ห้อยแกว่งไปแกว่งมา ราชาไนท์ริเวอร์มึนงงจากเสียงของเจดดำ เขาไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลือดไหลออกมาจากตาจมูกและปากของเขา ฮันเซนโบกมือให้เปาเอ๋อหยุดตีบัตสกอร์เปียนเจดดำ เขามองไปที่ราชาไนท์ริเวอร์และถาม ใครส่งเจ้ามาฆ่าข้า ฮันเซนไม่เชื่อว่าราชาไนท์ริเวอร์จะมาที่ดาวไอซ์บลูด้วยการตัดสินใจตนเอง ถ้าราชาไนท์ริเวอร์มีรูปปั้น Ancient God ตั้งแต่แรก เขาก็คงจะไม่เก็บมันเอาไว้จนถึงตอนนี้ ราชาไนท์ริเวอร์ต้องการจะฆ่าฮันเซนมาเป็นเวลานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่พวกเขาจะมาเข้าร่วมกับ Extreme King ฮันเซนรู้คำตอบถึงคำถามนั้นอยู่แล้ว แต่เขายังต้องการยืนยันมัน คอของราชาไนท์ริเวอร์กำลังจะขาด และพลังเขี้ยวก็กำลังฉีกลึกเข้าไปในบาดแผลมากขึ้นเรื่อยๆ เขากำลังนอนแน่นิ่งอย่างสมบูรณ์อยู่บนพื้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเลือดและดวงตาของเขาก็เริ่มจะปิด ไม่ อยากฆ่าข้า ราชาไนท์ริเวอร์พึมพำด้วยปากที่เต็มไปด้วยเลือด ใครส่งเจ้ามาฆ่าข้า ฮันเซนถามซ้ำ ผู้ตรวจการ อย่าฆ่าข้า คำพูดของราชาไนท์ริเวอร์ก็จางพอที่จะลบล้างความสงสัยทั้งหมด หลังจากที่ได้ยินสิ่งที่อีกฝ่ายพูด ฮันเซนก็ฟันคอของราชาไนท์ริเวอร์ที่กำลังถูกฉีกขาดด้วยพลังเขี้ยวของเขา หัวของราชาไนท์ริเวอร์กลิ้งออกไป ยอดฝีมือระดับราชันคนหนึ่งถูกฆ่าได้ ฮันเซนจำเป็นต้องรู้ถึงคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไว้ชีวิตราชาไนท์ริเวอร์ ลำพังแค่คำพูดของเขายังไม่เพียงพอที่จะโค่นล้มเอ็ดเวิร์ด หลังจากฆ่าราชาไนท์ริเวอร์ฮันเซนก็ตรวจค้นศพของเขา มันมีมีดกงล้อจันทราระดับราชัน2เล่ม และยังมีสิ่งของอื่นอีกเช่นกัน แต่พวกมันไม่ใช่วิญญาณอสูรที่จะเก็บเข้าไปภายในจิตได้ ฮันเซนต้องถือมันติดตัวไป แต่มันมีสิ่งของต่างๆที่เขาต้องพกพามากอยู่แล้ว และมันก็มีขีดจำกัดถึงสิ่งที่เขาจะนำติดตัวไปได้ มีดกงล้อจันทราถือเป็นสมบัติที่มีค่าสูง เขาควรจะแลกเปลี่ยนมันกับสิ่งอื่นๆที่มีระดับทัดเทียมกันได้ หลังจากการฆ่าราชาไนท์ริเวอร์ฮันเซนก็ไม่ได้ทำการค้นหาต่อ เขาทำลายกล้องและพาร่างของราชาไนท์ริเวอร์กลับไปที่ฐานทัพ ฮันเซนโทษราชาไนท์ริเวอร์เรื่องกล้องที่ถูกทำลาย และนั่นเป็นข้ออ้างที่จะช่วยป้องกันปัญหาที่จะตามมาทีหลัง ราชาอัศวินโกรธเมื่อได้ยินเรื่องราวจากฮันเซน แต่นั่นไม่ใช่เพราะราชาไนท์ริเวอร์อยากจะฆ่าฮันเซน เขาโกรธที่ไปเว่ยเกือบจะถูกฆ่าตาย จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ